คอลัมน์กาแฟดำ เศรษฐาประกาศเรื่องการเงินสีเขียวที่สหประชาชาติ รัฐบาลเอาจริงเพียงใด หนึ่งในประเด็นหลักของการนำเสนอสหประชาชาติ โดยนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน คือสิ่งที่เรียกว่าการเงินสีเขียว หรือ Green Finance ซึ่งไม่ค่อยจะได้กล่าวถึงในประเทศมากนัก แต่ในเวทีระหว่างประเทศเรื่องนี้กำลังจะกลายเป็นหัวข้อสำคัญ เพราะทั้งโลกกำลังให้ทุกประเทศแสดงความมุ่งมั่นจริงใจในการช่วยจัดการปัญหาโลกร้อน และทุกกิจกรรมด้านเศรษฐกิจจะต้องโยงไปถึงความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทุกด้านของนโยบายระดับชาติของทุกประเทศจะต้องมีความเป็นสีเขียว แต่ก่อนอาจจะมองไปเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อมที่ไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องอื่นๆ แต่วันนี้หากประเทศไหนไม่ทำเรื่องนี้อย่างเป็นระบบ จะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างกว้างขวาง เช่น สินค้าที่จะส่งออกจะต้องพิสูจน์ว่ามาจากแหล่งที่ไม่ส่งก๊าซเรือนกระจกขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ หากสินค้าที่ส่งออกมีกระบวนการผลิตที่สร้างคาร์บอนมากเท่าใด ก็จะต้องโดนภาษีมากเท่านั้น ดังนั้นแม้กระทั่งการระดมทุนจะต้องเป็นทุนที่ส่งเสริมการผลิต และการซื้อขายที่เน้นเรื่องสิ่งแวดล้อมและลดโลกร้อน จึงเป็นที่มาของคำว่าการเงินสีเขียว คุณเศรษฐาในถ้อยแถลงในการประชุมระดับผู้นำว่าด้วยการดำเนินการสภาพภูมิอากาศหรือ Climate Ambition Summit ประกาศว่าไทยมุ่งบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปีค.ศ. 2550 ส่งเสริมการใช้พลังงานหมุนเวียน พร้อมขับเคลื่อนการเงินสีเขียวหรือ Green Finance สร้างความยั่งยืนร่วมกัน นายกไทยบอกว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกถือเป็นปัญหาเร่งด่วนและร้ายแรงในปัจจุบัน คุณเศรษฐาบอกว่าช่วงเวลาผ่านมาได้มีโอกาสพบปะกับเกษตรกรของไทยและรับทราบโดยตรงถึงผลกระทบร้ายแรงที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งมีผลต่อการดำรงชีวิตของเกษตรกร จึงเป็นสิ่งที่รัฐบาลไทยเราต้องลงมือแก้ไขปัญหาทันที ไทยขอชื่นชมวาระเร่งด่วนของเลขาธิการสหประชาชาติที่ได้สนับสนุนให้บรรลุเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือ Net Zero ให้ใกล้เคียงกับปีค.ศ. 2550 มากที่สุด เพราะนำเสนอแผนการเปลี่ยนแปลงด้านพลังงาน รวมถึงการเลิกใช้ถ่านหินภายในปีค.ศ. 2040 และเตรียมการสนับสนุนการมีส่วนร่วมที่ประเทศกำหนดขึ้นฉบับปรับปรุงหรือ Nationally Determined Contribution NDCs สำหรับปีค.ศ.
2565 เป็นปีที่ไทยมีพันธกรณีจะต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ได้ทั้งหมด นายกไทยบอกว่าไทยพยายามอย่างที่สุดที่จะร่วมมือกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและประชาคมระหว่างประเทศ โดยคำนึงถึงการดำเนินการตามกระบวนการภายใน การเข้าถึงเทคโนโลยีเพื่อการพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีให้มีประสิทธิภาพ ตลอดจนการสนับสนุนทรัพยากรทางการเงินและการสร้างขีดความสามารถ ในการประชุมรัฐภาคีกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ UNFCCC COP ครั้งที่ 26 ประเทศไทยได้ให้คำมั่นสัญญาที่สำคัญและมุ่งมั่นในการบรรลุเป้าหมายด้านสภาพภูมิอากาศ เพื่อให้บรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปีค.ศ. 2050 นั่นหมายความว่าไทยได้เพิ่มเป้าหมายการสนับสนุนการมีส่วนร่วมที่ประเทศกำหนดขึ้นหรือ NDC จาก 20% เป็น 40% ภายในปีค.ศ. 2030 โดยมีการดำเนินการที่มีผลเป็นรูปธรรม สะท้อนได้จากยุทธศาสตร์การพัฒนาการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่ำในระยะยาว โดยประเทศไทยได้ทำงานอย่างหนักเพื่อจะบรรลุภารกิจที่สำคัญยิ่งนี้ รัฐบาลไทยใช้เป้าหมายเหล่านี้ในการร่างแผนพลังงานแห่งชาติขึ้นใหม่ ที่มุ่งเน้นไปที่ประสิทธิภาพการใช้พลังงาน การเปลี่ยนแปลงในภาคการขนส่ง การเพิ่มการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศ และการเตรียมการที่จะยุติการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหิน ไทยได้ดำเนินโครงการนำร่องโดยใช้แนวความคิดจากเกษตรกรรมยั่งยืน ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ประสบความสำเร็จพร้อมต่อยอดโครงการ ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนเท่านั้น แต่ยังช่วยลดความเปราะบางต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และช่วยเพิ่มความเป็นอยู่ที่ดีให้แก่เกษตรกรทั่วประเทศอีกด้วย คุณเศรษฐาแจ้งประชาคมโลกว่า รัฐบาลไทยได้กำหนดหลักเกณฑ์อัตราค่าบริการไฟฟ้าสีเขียว หรือ Utility Green Tariff สนับสนุนการใช้โซลาร์รูฟท็อปและการวัดไฟฟ้าแบบสุทธิหรือ Net Metering เพื่อจูงใจในการผลิตพลังงานสะอาด โดยประเทศไทยตั้งเป้าที่จะเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ครอบคลุม 55% ของพื้นที่ทั้งหมดภายในปีค.ศ. 2037 และตอกย้ำว่าประเทศไทยยังได้ส่งเสริมกลไกการเงินสีเขียวหรือ Green Finance อย่างแข็งขันผ่านการออกพันธบัตรเพื่อความยั่งยืน ซึ่งปัจจุบันสามารถระดมเงินได้ในจำนวน 12.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐผ่านกลไกนี้ ไทยจะออกพันธบัตรเชื่อมโยงกับความยั่งยืน กระตุ้นการเติบโตของพันธบัตรสีเขียว เพื่อให้มั่นใจว่าองค์กรต่างๆจะได้รับแรงจูงใจในการบรรลุเป้าหมาย SDG นายกไทยบอกว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับประเด็นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลก ล่าสุดได้จัดตั้งกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม หรือ Department of Climate Change and Environment ขึ้น เพื่อตอบสนองต่อผลกระทบที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโดยเฉพาะ และเพื่อดำเนินการตามพันธกรณีที่เพิ่มขึ้น ขณะเดียวกัน รัฐบาลจะผลักดันพระราชบัญญัติการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เพื่อควบคุมการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแบบบังคับ เพื่อสร้างความสามารถในการปรับตัวต่อสภาพภูมิอากาศให้แก่ทุกภาคส่วน ก่อนจบ นายกรัฐมนตรีไทยเน้นย้ำว่า การแก้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ต้องได้รับการสนับสนุนจากทุกประเทศทั่วโลก ซึ่งประเทศไทยยังคงเร่งดำเนินการต่อเนื่อง พร้อมมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ที่จะบรรลุเป้าหมายและเอาชนะวิกฤตการณ์นี้ วงการการเงินในไทยก็กำลังตื่นตัว เรื่องการออกพันธบัตรและระดมทุนในรูปแบบต่างๆ ที่เน้นเรื่องธุรกิจสีเขียว เป็นแนวโน้มใหม่ที่เรามองข้ามไม่ได้เป็นอันขาด เพราะหากเราไม่เอาจริงเอาจัง และไม่มียุทธศาสตร์ที่แน่ชัด เราก็จะตกรถไฟขบวนใหญ่ คราวนี้ตกแล้วตกเลย คำถามคือ นักการเมืองที่เข้ามาบริหารประเทศ นอกจากจะอ่านรายงานจากที่ข้าราชการเขียนให้แล้ว ตัวเองได้ตั้งใจที่จะทำความเข้าใจ และลงมือทำอย่างจริงจังหรือไม่ นี่คือช่องว่างระหว่างการหาเสียงกับการทำจริง อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นหนักสำหรับอนาคตของประเทศชาติเป็นอย่างยิ่ง คอลัมน์กาแฟดำ